งานฉลองสมรสพระราชทาน ต๊อบ อัยยวัฒน์ ออย นันทิสา คนดังร่วมยินดี นายกเศรษฐาพร้อมด้วยคนในแวดวงการเมืองไฮโซร่วมแสดงความยินดีในงานฉลองสมรสพระราชทานระหว่าง ต๊อบ อัยยวัฒน์ ออย นันทิสา เมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 ณ เดอะพาวิลเลียนแอทศิวรีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาเสด็จมาร่วมในงานฉลองสมรสพระราชทาน เป็นการสวนนพระองค์ระหว่างต่อเต่าไม้ตรีออ่างบอใบไม้ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้กับออย นันทิสาตันยงเวชบุตรสาวคนที่สองของตระกูลธุรกิจชุดนักเรียนตราท็อปเช่นเดียวกับพระราชวงศ์บรูไนที่เสด็จมาทรงร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี อิงแพทองธารและครอบครัวชินวัตร พร้อมทั้งแขก ผู้มีเกียรติ ในแวดวงการเมืองธุรกิจ และไฮโซมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ต่อเต่าไม้ตรีออ่างบอใบไม้ อัยยวัฒน์คุกเข่าสวมแหวนคอแต่งงานออย นันทิสาเมื่อปลายปีที่แล้ว โดยฝ่ายชาย ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ลงทุนปิดสนามฟุตบอล King Power Stadium หรือเลสเตอร์ซิตี้สเตเดียมที่เมืองเลสเตอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษ และเปลี่ยนอัฒจันทร์สนามฟุตบอลเป็นคำว่า MARY มีโชว์ความโรแมนติกให้สาวๆทั้งโลกได้อิจฉา เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาคู่รักเลสเตอร์ซิตี้ยังเปิดภาพพรีเวดดิ้งหวานผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกสไตล์สวนอังกฤษ และขาดไม่ได้คือการเก็บบรรยากาศหวานๆภายในสนามฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้สมกับเป็นคู่วิวาห์แห่งปีมังกรทอง